สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุกนะคะในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นข้อความรักจาก Soulmate ของคุณก็เป็นได้นะคะ ถ้าใช่ก็รับไป ถ้าไม่ใช่ก็ทิ้งไว้ตรงนี้เนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ I broke myself and I broke you. Are we too broken to fix? เขาบอกว่าเวลาที่เขาทำให้คุณเสียใจอ่ะ มันก็เหมือนเขาทำตัวเองเหมือนกันนะ บางคนอาจเจอกันแล้ว และอาจจะแตกหักเสียหาย เขาถามว่าเราสองคนเนี่ยมันจะพังเกินไปหรือเปล่า ที่จะมาซ่อมแซมความสัมพันธ์ใหม่ หรือถ้ายังไม่ได้เจอเนี่ยนะคะ เวลาถ้าเขาทำให้คุณเสียใจ เขาก็เสียใจค่ะ I should handle you better. Fragile เนี่ย บางคนที่เจอแล้วเนาะ เขาอาจจะเคยไม่ดูแลคุณนะคะ แล้วมันก็มีการเปราะบาง เห็นปะ broken ไปแล้ว พังไปแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าเขาควรจะดูแลคุณให้ดีกว่านี้ แต่ถ้าไม่ใช่ ถ้ายังไม่เจอ ตอนที่มีกันและกันเนี่ยค่ะ เขาจะรู้สึกแย่มากเลยนะ ถ้าเขาไม่สามารถดูแลคุณได้ดีได้เนี่ยนะคะ Divine Feminine แน่นอนเมื่อกี้บอกไปแล้วข้อความจาก Soulmate เขาก็ต้องรู้สึกว่า คุณกับเขาเกิดมาเพื่อกันและกัน มีคุณก็ต้องมีเขา มีเขาก็ต้องมีคุณ Divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เบื้องบนลิขิตมา มีนัยยะแห่งการส่อง ซูมเก่งด้วยนะ <laughs> ถ้าเกิดมีกันแล้วนะ ในชีวิตนะอยู่ไกลนี่อาจจะมีการซูมนะคะ ส่องแล้วก็แบบขยายรูปสุดพลัง Wow, I promise to come back for you นะคะ บางคนอาจจะเคยเจอกันแล้วห่างหายกันไป เขาสัญญาว่าเขาจะกลับมาหาคุณ ถ้ายังไม่เจอคนที่คุณจะได้เจอ ก็คือคุณกับเขาอาจจะเคยมีพันธสัญญาต่อกันและกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ แล้วมันจะมีการมั่นหมาย มันจะมีคำมั่นสัญญา มันจะมีการที่แบบว่าเป็นความสัมพันธ์ที่จับต้องได้ บางคนอาจจะกลับมาแล้วด้วยซ้ำแหวนคู่ก็มา I don't care what others might say about us. I'm sure our days will come at the divine time. เขาไม่แคร์ค่ะนะคะคุณจะพูดเรื่องเราอย่างไง เขารู้ว่าเมื่อเรื่องของเราอะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เวลาที่ถูกลิขิตไว้ มันจะเป็นไปได้ดีเองนะคะ มีการเชื่อมากเลยนะ คือเชื่อในเรื่องของการที่จะได้มาเจอคู่อะค่ะ เขาหรือเธอคนนี้เนาะ A burning flame rises up inside every time I think of you อุ้ย แค่คิดถึงคุณนี่ก็แบบรุ่มร้อนเหลือเกินนะคะ Burning burning flame นะคะ flame eternal flame บางคนอาจจะมีความเป็น twin flame ด้วยนะ Thank you for being my love ขอบคุณนะที่เป็นความรักให้ฉัน ขอบคุณนะที่รักฉัน You will always be my one true love เธอจะเป็นรักแท้รักเดียวของฉัน บางคนเจอแยกกันไป ก็ยังคงเป็นรักแท้ของกันและกัน หรือถ้ายังไม่เจอคนที่เขาจะมาเจอคุณหรือคุณเจอเขาเนี่ย คุณและเขาจะเป็นรักแท้ของกันและกัน Being away from you change me บางคนเจอกันแล้วไกลกัน เขาบอกว่าการที่ห่างไกลคุณเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเขาตั้งมากมายเลยนะ เขาอาจจะโตขึ้นอะไรขึ้นเนาะ หรืออีกในหนึ่งอะถ้ายังไม่เจอ วันใดที่คุณกับเขาต้องไกลกันด้วยเหตุและผลอะไรเนี่ย มันทำให้เขาต้องปรับเปลี่ยนตัวเองไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ